แล้วจะคุยกันอย่างนี้เหรอโหห่างเหินว่ะ ตัวตนจริงๆหรอเป็นคนสนุกทำอะไรเร็วๆ พยายามให้1วันไม่มีเวลาว่าง ก็จะหากิจกรรมเพื่อมาแทรกให้วันวันนั้นอ่ะมันไม่ได้อยู่เฉยๆ ก็เป็นพวกกีฬา extreme ครับสเก็ตบอร์ด surf wakeboard อะไรที่มันเสี่ยงอ่ะชอบ extreme มากๆอ่ะชอบ ผู้ชายเท่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันคือคนที่จริงจังกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ ตั้งใจทำกับมันมากอันเนี้ยเท่เป็นคนช่างเลือก ถ้าเสื้อผ้ามันก็คงไม่ได้ fix มากขนาดนั้น แต่ว่าเราจะรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรมากกว่า เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองถูกป่ะ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยเลือกจากดีไซน์ก่อน ดีไซน์มันก็ต้องเท่ ถ้าเราเท่แล้วดีไซน์ไม่เท่กับเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ ลุคมันก็ต้องไปด้วยกัน นอกจากดีไซน์เท่แล้ว คือกิจกรรมเฟยที่ไปทำอ่ะมันไปหลายที่ มันเป็นกีฬา extreme มัน street เพราะฉะนั้นเนี่ยการพกพามันก็สำคัญ มันต้องพกง่าย ก็นอกจากนั้นมันก็ต้องครอบคลุมในทุกการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม ทำงาน หรือว่าการตัดต่อใน YouTube มันก็ต้องใช้ให้มันครบ ความประทับใจครั้งแรกที่เห็น MSI Stealth 15M ใช่ไหม อย่างแรกเลยคือมันเบา มันบาง แล้วมันดูพกพาง่ายมาก 2 เนี่ย ดีไซน์มันเข้ากับสไตล์ของเฟย มันสีดำ มันเข้าได้กับทุกลุค ดีไซน์มันดี ดีไซน์มันดุ ดีไซน์มันเท่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกจากความเท่ก่อนแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้คือความประทับใจแรกเลย ลองใช้ดูครับ MSI Stealth 15M